เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมใน Minecraft นะครับผมซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็ ไม่ได้มาทำอะไรนะผมมารีวิว map นะครับผม สำหรับ map แบบนี้นะครับผมเป็น map ในตำนานนะครับผม สำหรับผมนะ ใครไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่ว่าผมรู้จักดีนะครับผมเพราะว่าเป็น map ของผมนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคนที่อยากได้แบบนี้นะครับผมขอมาได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเควันนี้เราจะมารีวิว map นะครับผมเป็น map แรกที่ว่าผมเล่นเลยนะครับผมแล้วก็ ทำให้ผมมีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้นะครับผมถึงแม้ชื่อเสียงผมมันจะค่อนข้างน้อยเลยนะ ก็ขอบคุณ 6,700 sub นะครับผมก็หวังว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะขึ้นถึง 7,000 sub นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นบล็อกคอนกรีตนะครับผมซึ่งมันมีความสวยงามมากๆเลยนะเอาไปสร้างบ้านเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่ก็จะมีชุด diamond อยู่ในนี้นะครับผมจริงๆมันก็จะอยู่กับตัวเรานะแต่ว่าผมถอดออกนั่นเองนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะมีที่เก็บของนะครับผมสำหรับมือถือใครแรงๆก็ โหลดเอาไปเล่นต่อได้ชิวๆเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ enchant นะครับผม ตรงนี้จะมีห้องนอนครับผม อันนี้ก็จะมี emerald หรือเปล่าไม่มี emerald นะมีแต่ block of iron แล้วก็ diamond ore นะครับผม ในส่วนของข้างบนนี้ก็แบตเตอรี่เหลือน้อยครับผม โอเค ตรงข้างบนนี้ก็จะเป็นที่เก็บของครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม แกะครับผม ง่ายๆไม่มีอะไรเลย
สีเขียว
ใช่ ฟาร์มแกะสีเขียว
มีสีอื่นไหม
มีครบทุกสีแหละ
พาเดินดูดิ
โอเค ผมก็จะพาเดินดูนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะบรรยากาศภายในแบบนี้
มีสีเขียว สีชมพู สีแดง มีครบ12สีเลยเหรอ
16 มันมี16สี
16สีเลยเหรอ
ใช่ โอเคครับผมเดินมาอีกนิดนึงก็จะมาพบกับจุดนี้น่าจะเป็น บริเวณของฟาร์มข้าวแบบอัตโนมัติโดยการใช้แรงงาน ชาวบ้านนั่นเองนะครับผม
โอ้ย
ซึ่งดูไปดูมาก็รู้สึกเลวขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม
สู้ค่าแรงงาน
ใช่ครับผมใช้แบบแรงงานทาสนั่นเองนะครับผม พามาดูหน่อยนิดนึงแล้วกันว่ามันทำงานยังไงเนาะ ข้างบนนี้นะครับผมก็จะใช้หลักการในการเอาของยัดในตัวให้มันเต็มนะครับผมแล้วก็ ให้มันมาอยู่ในจุดนี้ไม่ได้หลับได้นอนข้าวโตมันก็เก็บ เสร็จปุ๊บก็จะมีรถไมค์คาร์ทข้างล่างนี้วิ่ง
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนด้วย
ใช่ NPC ดีดนั่นเองนะครับผม <laughs> แล้วก็ ตอนนี้
ก็ไม่
<laughs> แล้วก็ตรงนี้จะมีรถ Minecraft วิ่งอยู่นะครับผม แล้วก็ถึงเวลามันก็จะมาเก็บตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดสำหรับแบบ ถ้ามันมีของมันจะมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันมีของมันจะโดนดูดของออกก่อน พอดูดของออกเสร็จปุ๊บมันก็จะไปวิ่งต่อเองนะครับผมเราก็จะได้ทั้ง เมล็ด seed แล้วก็ wheat นะครับผม โอเคไปดูสถานที่ต่อไปแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี ของอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมซึ่งมันไม่มีอะไรเลยแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มอ้อยแบบ zero tick ครับผมซึ่งทุกวันนี้มัน ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันคือ bug นะครับผมมันคือ bug ของเกมในช่วง 1.16 นะ ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใน Nether ก่อนละกันเพราะว่าผมขี้เกียจเดิน ผมเดินเอาก็ได้ โอเคตรงนี้ก็จะมีพ่อค้านะครับผมซึ่งยังตามติดชีวิตผมอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพ่อค้าขายอะไรนะผมตั้งแต่สมัยเวอร์ชัน 1.16 นะ ก็ยังขายอะไรเหมือนเดิมอยู่นะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ในส่วนของตรงบริเวณตรงนี้นะผมจะเป็นทุ่งหญ้านะครับผม ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นภูเขานะผมได้ทำการทุบภูเขาทิ้งนะครับผม แล้วก็เอามาสร้างเป็น ทุ่งหญ้าแล้วก็สร้างบ้านนะครับผม อันนี้ก็จะมี ดาบนะครับผมเอาไว้ถือไว้เท่ๆมีอะไรอีกอะ
คู่ดาบ
นี่นะมี trident นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม iron golem ครับผมซึ่ง เป็นฟาร์ม iron golem ที่วิจัยนานมากครับผมคือแบบ สร้างมั่วซั่วเลยครับผมไปมาไปมาเรื่อยๆก็ได้รูปแบบนี้มานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มไม่ใช่เป็นฟาร์มเป็นที่เก็บแบบ คัดแยก item นั่นเองนะผมแล้วก็ตรงนี้เป็นลิฟต์น้ำ ฟึบมันก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่ง ในซีรีส์ล่าสุดนะครับผมหา soul sand ไม่เจอครับผม อันนี้จะเป็นสถานที่กักกัน NPC ชั่วคราวนะครับผมอันนี้เป็นไข่ ไว้หาย ไข่ของ Ender Dragon เนี่ยผมนี่โผล่มาอยู่ตรงนี้ เวลาเราจับมันเฉยๆมันจะวาร์ปนะครับผม เราต้องใช้อันนี้นะท็อตในการ ทำให้มันอยู่กับที่นะครับผม อันนี้จะเป็นบริเวณจุดแรกเลยครับผมที่ว่าผมเริ่มเอาชีวิตรอดนะแบบนี้ผมเล่น2คนนะครับผมเริ่มเล่นกับแฟน ใน map แบบนี้แล้วก็ทำให้ผู้ชมรู้จักผมใน map แบบนี้เนาะผมก็ ค่อนข้างคิดถึงแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมี ที่เก็บของ ในนั้นก็ไม่มีอะไรครับผมถ้าอยากรู้ก็ไปดูคลิปเก่าๆผมเอาแล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนั้นเสียงผมแบบ ไม่ดีดีเลยแล้วก็ อัดคลิปได้ห่วยมากครับผมแต่ว่า ก็ขอบคุณที่ว่ายังติดตามผมอยู่นะครับผมทุกวันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากตอนนั้นมากมายครับผมแต่ก็ พยายามอยู่นะครับผม นี่ก็จะมีซอมบี้ครับผมยืนมาประมาณปีกว่าแล้วก็ยังไม่ไปไหนเลย เพราะไปไหนไม่ได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ฟาร์ม เป็นสวนสาธารณะ <laughs> สวนสาธารณะเนี่ยครับผม นี่เลยแล้ว
ไปเดินหน่อย
ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละ <laughs> เป็นสวนสาธารณะนะครับผมซึ่งว่าทำไว้นะ ซีรีส์ล่าสุดนี่ผมก็มีโครงการจะทำเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ยังไม่รู้เลยว่าจะทำดีหรือเปล่าเพราะว่า ไม่อยากพูดอะเศร้าใจคนดูน้อย แต่ก็พยายามทำอยู่นะผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเซเว่นทเวลนะผมก็คือ เขาไม่ได้จ่ายนะผมก็เลยทำเป็นเซเว่นทเวลนะครับผม
ไม่มีอะไรบ้างมีอะไรใครมีอะไรใคร
ก็จะมี เซเว่นทเวลผมก็จะมี NPC ขายครับผม
ฮะ
มีชาวบ้านขายของ ก็จะขายเป็นพวกอันนี้อุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นหนังสือชุดเกราะนะครับผมมีประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับผม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณฟาร์มอ้อยนะครับผมฟาร์มอ้อยแบบ zero tick เลย ตรงนี้จะเป็นฟาร์มอ้อยแบบ อัตโนมือครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นฟาร์มที่ lag มากๆครับผมเป็นฟาร์มสลายนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นฟาร์มที่ไม่น่าสร้างเลยนะครับผม lag มากๆเลย โอเคต่อไปเราก็จะมา ตรงนี้แล้วกันนะครับผมจะเป็น จุดที่ว่าผม สร้างไว้สำหรับเหล่าชาวบ้าน NPC Villager นะครับผม อันนี้ปัจจุบันเขาชื่อมิสเตอร์อะไรไม่รู้ นี่ขาย name tag นะครับผมแล้วก็ knockback 2 impact 2 นะครับผม ตรงนี้ก็ใช้เป็นบล็อกคอนกรีตนะครับผมอันนี้ก็เป็นบล็อกคอนกรีตนะ ก็ค่อนข้างสวยงามดีครับผมอันนี้เป็นคอนกรีตสีเขียวนะ ซึ่งสมัยนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมออกแบบได้ยังไงครับผม ผมก็ทำไปทั่วเลยนะสมัยนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชมสถานที่สุดท้ายที่ว่าผมใช้เวลาสร้างนานที่สุดในชีวิตนะครับผม เป็นฟาร์มที่ว่าผมสร้างนานที่สุดในชีวิตแล้วก็ใช้เวลาในการเตรียมสร้าง นานที่สุดในชีวิตใช้เวลาเกือบเดือนครับผมกว่าจะสร้างสำเร็จนะ แล้วก็ผลผลิตได้แบบ ไม่อยากจะพูดพูดแล้วน้ำตาจะไหล ได้แบบกระติ้วหนึ่งครับผม ซึ่งแบบผิดหวังมากครับผมสำหรับในการสร้างเสร็จแต่ว่า มันก็เป็นบทเรียนเนี่ยผมว่า ทีหลังอย่าทำ <laughs> อย่าหาทำครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน อันนี้จะเป็นฟาร์ม Piglin ครับผม
มันคืออะไรอะไร
เอ้ไม่ใช่ฟาร์ม Piglin ฟาร์ม Pigman ครับผมเป็นฟาร์มทองนั่นเองนะ ก็คือฟาร์มปั๊มทองนั่นเองอันนี้ก็จะมี gold nugget นะครับผม
โอนักเก็ต
ชิป แล้วก็
นักเก็ตคืออะไรนะ
nugget ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็น rotten flesh ครับผม อันนี้ก็จะเป็น Y ที่5แล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า แต่ว่ามันถ้าโหลดไปเนี่ยผมสำหรับคนที่เข้า map ครั้งแรกอ่ะมันจะทำให้เราทำการบังคับถามว่าเราจะเปิด Void Update หรือเปล่าก็คือ เราจะเปิดถ้ำใหม่หรือเปล่านั่นเองนะผม ถ้าเราเปิดถ้ำใหม่มันก็จะสามารถลงไปได้ ถึง Y ที่-64นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Nether แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับผม เอาละครับผมเหมือนผมจะลืมสถานที่หนึ่งนะ ก็จะเป็นบริเวณ ร้านค้าเหมือนกันครับผมเป็นร้านค้า สำหรับร้านค้าเป็นร้านค้าหมอผีนะก็คือจะ สามารถแลกเป็น rotten flesh หรือเนื้อเน่าได้นั่นเองนะครับผม เฮ้ยอันนี้ทำไมเขามี2คน เฮ้ยแปลกใจ โอเคเดี๋ยวเราไปดูใน Nether แล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ ดึกแล้วครับผมอันนี้เป็นมิสเตอร์ติงนองนอยครับผมไปเฮ้ย เผลอไปตีมิสเตอร์ติงนองนอยเฉยเลย โอเคตรงนี้ผมพาผู้ชมมาดูหรือยังหรือผมพูดไปหรือยังก็ ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะผมก็ค่อนข้างสับสนกับชีวิตนะ โอเคเดี๋ยวขอหาอาหารก่อนซึ่งของมันเยอะมากๆครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะ เอาไปเก็บไว้ตรงไหนเหมือนกันนะเอา คุกมากินแล้วเอ๊ะ เอามาแค่16เองเหรอ โอเค ตรงนี้ก็มีของอยู่อีกเยอะแยะมากมายครับผม แล้วก็ฟาร์มเหล็กอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าในเวอร์ชันล่าสุดยังใช้ได้อยู่นะครับผมในเวอร์ชันล่าสุดนะยังมี iron golem เกิดอยู่เลยนะครับผมแต่ว่ามันสร้างยากอย่าไปหาสร้างเลยครับผมเสียเวลานะ มันมีรูปแบบที่ดีกว่านี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้คิดค้นขึ้นมาแล้วเองนะ เพราะว่าผมเป็นคนเล่น Minecraft PE มาอย่างยาวนานครับผมตั้งแต่ สมัยแรกๆเลยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับผม แล้วก็ถามว่าทำไมถึงไม่เล่น Minecraft Java ล่ะ ผมไม่มีคอมครับผม พูดแล้วมันเศร้า โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นโศกนาฏกรรมที่ว่าผม โดนกระทำก่อนหน้านี้เนี่ยผมซึ่งผมจะไม่พูดถึงมันแล้วกัน ตรงนี้ก็จะมี เรืออยู่นะครับผม เราก็สามารถแว้นเรือได้นะปั่นๆนี่เลย มันจะติดนิดนึงนะครับผม ทางนู้นจะเป็นทางไปหมู่บ้านวิลเลเจอร์ครับผมทางนี้ไม่ได้ทำไว้นะ แล้วก็มาเรื่อยๆก็จะเป็น ทำไมมันติดจังเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชั่น รูปแบบเวอร์ชันเก่าครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางไป ทะเลน้ำแข็งแล้วก็ อะไรนะ ทะเลทรายครับผม อย่าไปพูดถึงมันแล้วกันถ้าอยากรู้ก็โหลดไปเข้าไปเล่นดูแล้วกันนะครับผม แล้วก็เราก็จะตรงมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะเลี้ยวนิดนึงฟลิป อันนี้จะเป็นทางไปฟาร์ม guardian ครับผม ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแหละตั้งแต่แรกเลยครับผมว่า เป็นฟาร์มที่ว่าสร้างนานที่สุดในชีวิตเพราะว่าสร้างสดๆเลยไม่มีอะไรไม่มีตัวช่วยเลยนะผม แต่ว่าสมัยนี้มันมีตัวช่วยเยอะครับผมอย่างเช่น hammer ก็ สามารถทุบทรายได้แบบเยอะขึ้น หรือ hammer สามารถแบบว่า ยังไงล่ะ สามารถทุบนู่นทุบนี่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็ดีนะผมแต่ ถามว่าจะสร้างไหมก็คงไม่สร้างแล้วแหละครับผมเพราะว่า รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับ เวลาที่เสียไปนะผม โอเคตรงนี้ก็จะมี ฟองน้ำอยู่นะผมแล้วก็มีลามะอยู่ในนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูสถานที่สุดท้ายในวันนี้แล้วกันนะครับผมว่า ผมสร้างไปได้ยังไงครับผม คือสร้างคนเดียวเลยเนี่ยผมไม่มีใครช่วยแล้วแต่ก็ สร้างไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บว่ามันโหลดนานมากครับผม โอเคครับผมนี่ไม่ใช่ฟาร์ม guardian นะผมอันนี้มันเป็นฟาร์ม slime ครับผม อันนี้ก็เป็นฟาร์ม guardian ที่ว่าผมสร้างไว้นะผมแต่พื้นนี่ไม่ได้ขุดถึง ข้างล่างนะผมขุดถึงแค่วายที่29นะผมบอกว่าเหนื่อยมากครับผมกับการขุดตรงนี้ ข้างบนนี้ก็จะมี เดี๋ยวนะผม สถานที่ ตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่า อันนี้สมัยก่อนผมยังไม่ค่อยรู้อะไรนะครับผมมันก็เลยแบบ ออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเป็นสมัยนี้แล้วก็ ถ้าสร้างอีกก็อาจจะดีกว่าเดิมก็ผมว่าสมัยนั้นผม ยังไม่รู้อะไรเลยครับผมก็เล่นไปมั่วๆนะ แต่ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างรู้เยอะแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันนะครับผมว่า ฟาร์ม guardian นั้นเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมสร้างนานมากๆครับผม ซึ่งผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ มาเล่นซีรีส์ล่าสุดต่อให้ผู้ชมดูนั่นเองนะ โอเคตรงนี้มีอะไรบ้าง มี dirt นะครับผม เรามาดูกันซิว่า guardian เกิดหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่า guardian ไม่เกิดเลยครับผม ใช่ไหม guardian ไม่เกิดเลยนะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะผม เห็นไหมผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดเลยครับผม เดี๋ยวถ้าผมลองลงไปในน้ำจะมีอะไรเกิดไหม ก็ไม่มีอะไรเกิดอยู่ดีนะผม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบแบบเดียวกับที่ว่า ช่องเทคเกอร์สร้างเลยนะผม นี่นะ แต่ว่าผมก็สร้างค่อนข้างผิดพลาดครับผม อี guardian เริ่มเกิดแล้ว ผมจะโดนปล่อยลำแสงใส่เอ้ยขึ้นไปก่อนโอ้ไม่ อย่างนี้ผมตายแน่เลยครับผมก็ guardian มันก็เกิดแหละแต่ว่ามันเกิดน้อยมากๆเลยครับผมซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่ผมเสียไปเลยนะ ดังนั้นก็ อย่าหาทำเนี่ยผม <laughs> ไม่ทำดีที่สุดนะครับผมเชื่อผมเถอะอย่าทำเลย เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์เลยครับผม โอเคครับผมก็หวังว่าผู้ชมจะชอบคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในซีรีส์ล่าสุดของผมดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปนอนแล้วครับผมสำหรับคนที่ว่าดูคลิปนี้ตอนกลางคืนก็ ฝันดีแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย